ครับนายพลคนทำสวน ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ คนในกรุงเทพมหานครก็จะเดินทางออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากนะครับ ถนนทั่วไปก็จะโล่งนะฮะ ครอบครัวของเราก็มาทานอาหารมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งนะฮะ เป็นร้านอาหารใต้อยู่ในซอยอารีนะครับ ชื่อร้าน Paknang ร้านนี้มีประวัติความเป็นมา ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เกือบ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ร้าน Paknang อยู่ที่เมืองปากพนังนครศรีธรรมราช โดยคุณยายนะครับ ซึ่ง มีความ ถนัด มีความ หลงไหลเกี่ยวกับการทำอาหารใต้โดยคิดสูตรของเครื่องแกงที่มีรสชาติจัดจ้านมาเป็นเครื่องปรุงอาหารใต้นะครับ จากรุ่นสู่รุ่นจนมาอยู่ในซอยอารีแห่งนี้นะครับ เป็นร้านอาหารที่เรามาทานประจำนะฮะ วันนี้จะลองเข้าไปดูนะครับว่ายังมีรสชาติจัดจ้านและอร่อยเหมือนเดิมหรือไม่ ไปชมกันนะครับ แกงของร้านก็คือมิตรชวนกิน ภายในร้านก็จะมีอยู่สองชั้นนะฮะ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ นี่โต๊ะของเรานะครับ โอ้ย เนี่ยนะครับ คุณน้ำทิพย์คุณเมธีนะฮะ จากสิงคโปร์นะฮะ เออ รักนะ รักนะ นี่อะไร น้ำมะพร้าวเหรอฮะ น้ำมะพร้าวที่นี่เขาบอกที่ไหนนะฮะ
มะพร้าวอัญชัน
โอ้ มะพร้าวอัญชัน
ลูกมะพร้าวจาก Paknang
โอ้ ต้องจัดไปครับ สุดยอดครับ เมนูแรกมาแล้วนะครับ ขาหมู Paknang นี่ ขาหมูเขาจะรสชาติจัดจ้านมาก ดูสิครับ โอ้ย ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ มันอย่างนี้นะครับ ต้องตาม ตามด้วยน้ำส้มของเขา ใส่แบบนี้ ครับ แล้วก็จัดกันไปแบบนี้ครับ นี่วุ้นเส้นผัดดอกสโหน่ นะครับ แล้วมันที่อร่อยคือกระเทียมโทนเนี่ยจะอร่อยมาก มันมีกุ้งด้วยเห็นไหมกุ้ง นี่กระเทียมโทน แนะนำนะครับ อร่อยมากๆ อร่อยมาก เนี่ยจะอร่อยมาก เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีก อร่อยจริงๆครับ แล้วตามด้วยปลาทรายทอดขมิ้นครับ ปลาทรายตัวใหญ่ๆ กรอบ รสชาติดีมากครับ ทานได้ทั้งตัว ก้างและกรอบมาก นี่แกงเหลืองของเขานะฮะ ดูความเข้มข้นสิครับ เนี่ย ดูสิครับ ของเขาเข้มข้นมากเห็นไหมครับ เนี่ย เข้มข้นมากๆ น่าทานมาก เขาต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ปลาชิ้นใหญ่ๆ รสชาติ พริกแกงข้นๆ แบบนี้ครับ เมนูพิเศษสุดก็คือ
น้ำพริกสามสหายนะคะ
น้ำพริกสามสหาย
มีเป็นน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกขยำ
น้ำพริกฉ่ำปู
อืม
แล้วก็
แล้วก็ไตปลาแห้งค่ะ
ไตปลาแห้ง แล้วก็ผักของเขาสดมาก ดูสิครับ โอ้โห แบบคอนโดมาเลย นี่คือ พิเศษสุดเมนูน้ำพริกนะครับ ดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับผักก็ให้เต็มที่เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำพริกปลาทูต้องกับกระเจี๊ยบต้มอย่างนี้นะฮะแล้วก็กับไข่ นี่เข้ากันได้ดีมาก ไตปลาแห้งครับ ไตปลาแห้งที่นี่เขาก็เข้มข้น คือเขาคุณภาพนะฮะรสชาติดีมากครับตรงผักครับผักก็ให้เต็มที่เลยครับ น้ำพริกขยำครับลองชิมกันดูนะครับ หน้าตาดีครับนี่แหละครับ มาใส่อย่างนี้เลยเนี่ย นี่เป็นดอกสโหน่สดๆนะฮะ ก็มีความอร่อยไม่ต้องลวกก็อร่อยแล้วนะครับอร่อยมากครับเมนูถัดไปนี่ที่ขาดไม่ได้สำหรับอาหารใต้ก็คือ แกงพุงปลาหรือที่เรียกว่าแกงไตปลานั่นเองนะฮะ พร้อมกับผักสดๆแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ โอ้ปลาของเขาเนี่ยเขา มีคุณภาพมากก็คือมีปลาชิ้นใหญ่ๆมีส่วนผสม มีส่วนผสมครับแบบ จะทำให้รสชาติจัดจ้านมากนี่ครับ ปลาต้องจัดกันไปเต็มๆแบบนี้นะครับ ท้ายด้วยของหวานที่ร้าน Paknang นะครับ
บัวลอยไอศกรีมนะคะข้าวเหนียวหน้ากุ้ง แล้วก็มันนึ่งค่ะ
โอ้ยน่าทานมากจัดกันไปแบบนี้เลยครับ และในวันนี้เป็นวันเกิดของร้อยตรีทัดพงศ์หรือหมวดโฟกนะครับ เราก็ขอ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday to you รักนะจุ๊บจุ๊บ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Uh, uh-huh, uh-huh. Uh, The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning. Carried.